เล่ง เล่ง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 แล้วก็ยังมาใส่เล่งเส้นนี้ดินี่ กินเล่นดิ เอา มาเบิ่งอาหารแลงแม่ครัวหัวคุ้ย <laughs> เฮาบ่ซื้อคือบ้านเมืองคนดอก อันนี้เฮ็ดหยังนี่แม่ครัวนี่
ผัดผงกะหรี่
ผัดกะหรี่
ผัดกะหรี่
อืมนี่แม่ครัวหัวปลาลงเลเหรอ
ลงเลลงเล
วันนี้ลงเลมีหมึกมีกุ้ง
ทางนั้นก็ทำอาหาร
ทางนี้ทำอาหารอะไรครับเนี่ย หนูทำอาหารอะไรครับรสเยอะแยะมากมาย
ทำอาหารอะไรผู้ตอบหนัก
ว่าจะพาพี่ปล่องไตและไปเที่ยวทะเลสดป่ะนี่ปลาหมึก สด สดนี่มันต้องคือจังเฮาไปกินหมูย่างมื้อนั้น
จะเอาหรือจะเอาปลาหมึก
มีไส้พร้อมเอาไส้น้ำโอท็อปนี่ใส่มันยังถึงสิสด
ไม่ใช่สดปลาหมึก
ปลาหมึกสดอ่ะมันต้องมีไส้นะโอท็อป
สดได้ไงนี่ปลาหมึก
วันนี้กินไปเบาๆใช่ไหมเนี่ย
อาหารเบาๆ
อาหารคืออาหารควีน โอ้ไม่ใช่คีโตใช่ไหมอันนี้อะไรนี่เสริมน้ำตาลเล็กน้อยกินไปด้วยดูดไปด้วย โอ้โหถึงจะลดได้ละแม่ มีออเดิร์ฟออเดิร์ฟ ช่วง เย็นๆมาท้องเบาๆนำก๋วยเตี๋ยวต่ออีกมั้งบ่
Yes
พอต้มเล้งไว้แล้วโอ้ต้มเล้งนี่กินเหลือไว้แล้ว
ใช่
ครอบครัวสุขสันต์ มีความสุข
ทำงานได้
กินได้อยู่ได้
ทำงานได้หนึ่งร้อยกินหมดเป็นพันแล้ววันนี้
ถูกต้องกินบ่ทุกข์ดอกกินนะบ่คือเล่น
ไม่ทุกข์แต่มันอ้วน
เอาแล้วแต่แล้วเนาะ มักไผมักมัน
ค่ะ
ปลาหมึก ปลาหมึกเป็นไร มันสดไหม มันสดมันต้องมีอะไร มีทราย ใช่ถ้าเรากินไปแล้วยำแง่ๆแล้ว
แต่มันไม่ใช่ทรายมาจาก มาจากทรายมาจากดิน
ยังสวรรค์อยู่บ่เศร้า โอ้งามไร เต็มคักเต็มเนี่ย ลิ้นจี่ ลิ้นจี่ลิ้นจี่ มะม่วงนี่มันเป็นธรรมดามะม่วงหน่วยใหญ่ๆนั่น เป็นธรรมดาดอกมะม่วงนี่ บ่ตื่นเต้นส่ำลิ้นจี่ว่ะ ลิ้นจี่นี่อาลาอารามเต็มต้นเลยปีนี้ นี่เผิงมาตอมดอกความ โอ้หลายโพดม่วงก็ได้พุ่นอ่ะ ดอกม่วงหลายปีนี้ฝนสิ ฝนสิตกดีว่าคือเขาเจ้าว่า ดอกม่วงหลายไหม มื้อนี้บ่ทันได้มีคลิปเด้ก็เลยต้องเลาะหาก่อน หาเอาน้ำหัวน้ำห้าวนี่ล่ะ มะนาว มะนาวมะเขีย มะเขือ ดอกแค ที่อ้ายบ่แค ดอกแค ที่อ้ายบ่แค เอาเฮียงละแม่ครัวคือได้สาดน้ำทิ่มมาเด้ ต้นมะฮุ่งต้นนี้มันนี่เป็นหมากยามใดเนาะ ต้นมะฮุ่งเตี้ย มันบ่มีน้ำยายบ่ได้รดน้ำ เราไม่ได้รดน้ำไม่ได้รดน้ำ
ฉันลดตลอดอยู่
โอ้ยฉันอยากเชื่อจังเลย
ปลูกต้นบักหุ่งเนี่ยไปบ่รู้จักเที่ยอันนั้น
ปลูกต้นบักฮุ่งมาออกมาเป็นต้นบักต้อง
ย่าออกมาเสกเล็กมีหน่วยเดียว
ก็สิพิสดาร นั่นล่ะเขาก็กินต้นละหน่วยซั่นละ เอ้า <laughs> อาบน้ำไหมล่ะ โหอาบน้ำลูกบอลเหรอ มันต้องตีหม้อตีเขียงตัวเฮ็ดแนวกินมันจังสิแซ่บ มันต้องทุบเปิงเลิงปังลางตัว เคาะโปงลงโปงลงโปงลงแม่นล่ะ แม่ครัวหัวควยเนาะ
ไว้หาครัว
<laughs> อืม อืม ใส่หอดหัก
ตายกินตะเวนบอกแย่หักแมว
อะไรนะครับ
โอ้ถ่ายรูปโอท็อปให้หน่อย
โอ้จะถ่ายรูปโอท็อปครับพ่อก็หาคลิปลง YouTube อยู่ ว่าไม่ว่าไม่มี
ฝากมาไหม
เพิ่นกำลังเป็นกระแสตัวเดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังดังใน YouTube เพิ่นถ่ายรูปให้หน่อย
ยายเฮ็ดหยังคือกันกับยายเฮ็ดหยังคือกัน
เพราะ
เพิ่นเต้นอยู่นี่เพิ่นอยากพ่อถ่ายรูป
เพราะว่าหยังตะกี้เพิ่นอายกล้อง เพิ่นอายกล้องบัดนี้เพิ่นผมก็ บอกเพิ่น ลูกอย่าเขินกล้องอย่าอายกล้องนะลูก มันก็เริ่มแอกท่าแอกสั่น พอพอพาเฮ็ด เพิ่นก็เหลียวหาตะกล้องเฮ็ดหยังก็พ่อถ่ายกล้องถ่ายรูปให้หน่อย ตลอด พ่อถ่ายให้อยู่ เดี๋ยวไปดูหนูใน เดี๋ยวก็ไปดูหนูใน YouTube ได้ จะเปลี่ยนเป็นไอ้ส้มไหมไทย เอียงก็ตอมภาษาอังกฤษไหม ไอ้ส้มไหมไทย Official เพราะว่าเขาว่าต้องเอานามสกุลแบบนี้มันจังสิ ดังคือจัง พ่อใหญ่อัน เท่าบ่าวเท่าฮานา channel น่ะ แต่เจ้าว่าต้องเปลี่ยนนามสกุลเนี่ยมันโอเคนะ อันนี้มีแห้งมีแห้งเศร้ามันเป็นค่ายของซื้อค่ายเฮา ต้องต้องต้องเปลี่ยนเดี๋ยวสิเปลี่ยนอยู่ ไอ้ส้มไหมไทย Official ถูกต้อง สิเปลี่ยนช่องใหม่เด้อพี่น้องนามสกุลเปลี่ยนนามสกุลช่อง ไอ้ส้มไหมไทยคือเก่าหั่นละ แต่สิเป็น Official Official หรือเป็นอะไรดีครับตอม เธอว่า เปิดไฟหน่อยไหม มันจะได้ได้แสงได้อะไรหน่อย แม่ครัวกำลังเริ่มทำครับ วันนี้ผัดผงกะหรี่ครับ
ว่ามันเลี้ยงบ้านสกู
ผัดผงกะหรี่กินสามคนครับนี่ พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไม่ผัดนาน
อย่าผัดนานนะ
ผงกะหรี่น้อย
ระวังหม้อคว่ำนะคว่ำหม้อนะ โอ้โหเป็น หม้อที่ข้นบ่ได้วะ วันนี้ผัดผงกะหรี่หมึกกุ้ง กุ้งหมึกหมึกกุ้ง กับข้าวสวยร้อนๆ เคยทำใช่ไหมเนี่ย
ไม่
นั่นเฮียเรา ปลาหมึกบ่ตาย ปลาหมึกไม่ตายเลยแม่ มัน ปลาหมึกเต้นนะสิวะครับ โอ้ยสัวสิใส่ผักสิคนได้บ่เนาะหมอนี่เนาะ ย่านแต่เจ้าของบ่ยิ้มหลาย
เฮ็ดโพดเฮ็ดโพ
คนก็บ่ทั่วบัดนี้คนแฮงก็บ่ได้
ทำไมไม่ทำ
อะไร
อันนี้
อย่าบังบังบังเรียนกล้องนะ
ว้าวว้าวอ่ะ
เอาแค่นี้อ่ะ
คนจะไหม้ก่อน
แต่ปลาหมึกกับกุ้งนะเนี่ย ล้วนๆเลยนะเนี่ยยังไม่มีผักมีอะไรเลยนะ เนี่ยดูดิ กินกันเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ย นู่นน่ะอีกคนนึงอ่ะ ยิงประตูอยู่นู่นน่ะ เอาฮะดีก้อยขี้เพียคงสินัวพกรินกันกินหลายสั่งหลายสั่งความแข็งขังและที่เคยตาตั้งที่ทำบุญเสียงไทย ก่อนสิได้ละเคยหักเคยบังเบากันจริงจังตั้งสาบานไว้
โอ้ทอกไปอาบน้ำไหม
สิบ่ไหล ลืมบัง บ่ลืมกันสาละเด้อง่ายๆดินน้องเด้อน้องนั่นน่ะนางเอ้ย ฟ้าบ่ง่ายดินไส้บ่ปีนกินในน้ำบ่คู่กันบ่ลืม ฟ้าเป็นต้นละคงถึงมึงถึงมึงจะอย่างนั้นตะละนอสมสมจนจะได้ไปจ้อย ที่น้ำบ่น้ำเรียนแล้ววัน ลูกชายคุณน่ะ เป็นไงล่ะ โอ้โหแต่หมึกกับกุ้งทั้งนั้นเลย หมึกประมาณ สองกิโล
อ้วนไปเอาอันรสดี
กุ้งอีกกิโลหนึ่ง
อยู่ในตู้
นะ
ค่ะในตู้กับเขาเด้อ
ถูกคนละกิโลพอดี เอาซ้ำนี่ก่อนพี่น้องพักตั้งแต่ใส่ หาหมอมาห้องก่อน สิบนาทีแล้วผ่านแล้ว พ้อกันตอนล้างถ้วย เอิกเอิกสำบายดี ขอบคุณผู้ติดตาม
ร้อยล้าน
ผู้กำลังรับส้ม
ขอบคุณผู้ติดตามหนึ่งหมื่นคน
ช่องไอ้ส้มไหมไทย ไหมไทย ตอนนี้ยังมีแห้งมีแห้งเศร้าอยู่น้ำสกุลเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นไอ้ส้มไหมไทย อ่า เนี่ยก็ปั๊ม Official Official ผมกับภาษาอังกฤษกับพ่เก่ง เอามีความสุขทุกผู้ทุกคนกินข้าวอิ่มแซ่บนอนหลับเท่านั้นละ บ่มีโรคมีลาภอันประเสริฐอย่าลืมข้าวคั่วและหัวหอม